ชีวิตอยากเฮง
ต้องปลูกต้นไม้มงคล
จีนจัดจบวันนี้ค่ะ
บุ๋มค่ะ
พลอยค่ะ
อ่า
เราจะมาเล่าเรื่องต้นไม้มงคลจีนว่ามันมงคลยังไงนะแล้วไอ้ความมงคลนี่มันมีเรื่องเล่ามี
เรา
มาจากอะไรบ้าง
อ่ะใช่เรารู้อยู่แล้วแหละว่าการปลูกต้นไม้มงคลในบ้านเราก็อาจจะแบบไว้เพื่อแก้ฮวงจุ้ยบ้างไว้ส่งเสริมให้ชีวิตแบบเจริญรุ่งเรืองขึ้นบ้างเนาะ
อืม อืม ใช่
อย่างคนไทยทั่วไปเราก็จะมีชื่อมงคลของต้นไม้หลายๆอย่างที่แบบว่าเป็นที่ฮอตฮิต
อืม
อ่า
ไว้แบบพวกคำพ้องเสียงต่างๆตามความเชื่อคนไทยก็จะเป็นไม้ขนุนต้นขนุนต้นมะยมอะไรเหล่านี้ที่แบบปลูกตามความเชื่อคนไทยแล้วถ้าเป็นไม้มงคลของจีนล่ะคะเขาจะมีความพ้องเสียงแบบนี้เหมือนกันไหม
อืม อ่าใช่เดี๋ยวเราจะมาแบ่งประเภทกันนะคะว่า
อืม ค่ะ
พืชมงคลเนี่ยพืชไม้มงคลต้นไม้มงคลของจีนนะคะแบ่งเป็นประเภทได้แบบไหนกันบ้าง
ประเภทหมายถึงว่าแบบความเชื่อมาแบบไหนเชื่อจากอะไรทำไมถึงมี
อ่าใช่เชื่อจากอะไรใช่ใช่อะค่ะเรามาดูกันค่ะอย่างแรกเลยคือเป็นชื่อที่มีคำพ้องเสียงที่เป็นคำมงคล
อ่าโอเคค่ะ อืมก็เลยมีความเชื่อว่าถ้าปลูกเจ้าสิ่งนี้ก็คือต้นส้มกับลูกส้ม
ใช่ค่ะ เพราะว่าในคำพ้องเสียงอาจจะมีความหมายเป็นมงคลหมายถึงความดี
อื
มีความผาสุกชีวิตมีแบบว่าแต่ความสุขอะไรเงี้ยเหมือนอย่างเราเห็นว่าพวกส้มจะเป็นผลไม้ที่ใช้ในงานมงคลต่างๆของจีนหลายอย่างเลย
มค่ะ อืม ใช่ น้องเขาแทรกมาทุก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 แบบทุกอย่างเลยอะ
ทุกอย่างจะต้องมีส้มมาแหละตั้งเอาไว้เอออย่างงานตรุษจีนก็มีงานแต่งงานก็มีนะอืมนั่นแหละ
ใช่ ใช่ค่ะ อืม อืมเพราะว่าถือว่าอวยพรเนี่ยผู้คนจะได้มีความสุขใช่ไหมคะความดีงามอืม
ใช่ใช่ค่ะหรือง่ายๆเลยถ้าสมมติแบบ ไม่รู้ว่าจะไปเยี่ยมบ้านหรือแบบไปพบใครที่เป็นคนจีนอะส้มก็เป็นผลไม้หนึ่งที่สามารถนำมามอบให้กันเป็นของขวัญได้
อ๋อก็คือสรุปเลยคือถ้าเอาส้มให้คนจีนรอด
ใช่แน่นอน
รอดทุกงานมงคลโอเคค่ะ
ใช่ใช่ อย่างพวกตามในห้างสรรพสินค้าตอนช่วงตรุษจีนอะมันจะมีแบบส้มต้นเล็กๆอะขายเอาไว้เออ
อ่า อาใช่ มันเป็นตะปุกตะปิกนะมันเป็น Instagrammer มากๆใช่ค่ะ
ใช่ มันน่า รักนะเออ อะต่อไปค่ะกุ้ยฮวา
ต่อไปกล้วยหัวคือแบบ
หรือดอกหมื่นหอมหมื่นลี้ใช่ค่ะก็จะเป็นต้นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่เนาะกุ้ยมีพ้องเสียงกับคำว่าดีสูงส่งหรือวิเศษนิยมมอบให้กันแบบเหมือนแทนความหมายที่ดีให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนั่นเองค่ะ
หมื่นหลีอืม อืม
แล้วก็จะแบบเป็นที่เขาจะแบบทำเป็นชา
ใช่ชาหอมหมื่นลี้เขาชอบมาใส่แบบในทุกแบบอะไรความเป็นจีนอะไรอย่างงี้ตลอดเลย
ใช่ไม่ทำเป็นชา ใช่ ใช่แต่ที่เราเคยไปลองมันหอมมากๆเลยนะอืม
อืม ใช่อีกความเชื่อหนึ่งค่ะคือเกิดจากการตีความของนักปราชญ์ชาวจีนใช่ไหมคะอืม
ใช่ แน่นอนแหละตาม ความเป็นปราชญ์ความแบบ
ความเป็นปราชญ์ บรรยากาศความเป็น
กวีอะไรอย่างเงี้ย
จี ต้นสนต้องมาแล้วใช่ไหมคะโอเค
อ่า <laughs> เป็นภาพที่ลอยมาเลยว่าแบบจะต้องแบบอ่ะถ้าสมมติเราเหมือนแบบพูดถึงแบบความเป็น
อืมใช่
ปราชญ์ความเป็นกวีหรืออะไรเงี้ยภาพมันต้องมีน้ำมีต้นไม
อืม นะมีเรือ้เออมีนี่มีสน
เออ ใช
และส่นนี้มันมีความมงคลยังไงคะ
ใช่ค่ะ คือสนเนี่ยจะเป็นต้นไม้ที่มีความคงทนแข็งแรง
ค่ะ
ทนต่อความแรงได้
อืม
และลักษณะของลำต้นเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามีความสูง และมีความเป็นสง่า
สูงสง่า อืม
ใช่ ซึ่งเขาก็เลยเหมือนใช้เป็นตัวแทนของสัญลักษณ์ของแบบความกล้าหาญความสง่างามใช่
ความสง่างาม
หรือแบบความเข้มแข็งทางจิตใจก็ได้เหมือนกัน
แล้วก็ที่สำคัญคือต้นสนมีอายุมั่นขวัญยืนด้วยใช่ไหมคะอืม
ใช่ พอเห็นแบบนี้จะนึกถึงแบบพอแบบบรรยายไปแบบเนี้ยภาพในหัวก็คือเหมือนนักรบอะ
อืม
แบบแม่ทัพอะไรอย่างเงี้ยเออ
แม่ทัพอย่างงี้ปุ้มปุ้มปุ้มอีกอย่างหนึ่งพอเรียกว่ากระบี่กำลังภายในจะต้องแบบต่อสู้กันในป่าป่าไผ่
<laughs> ใช่ใบไผ่แล้วก็มีใบไผ่แบบพลิ้วอะไรอย่างเงี้ยมีใบไผ่ปุ๊บ
ใช่ไหม ใช่ เพราะว่าต้นไผ่ก็ถือว่าเป็นต้นไม้มงคลของจีนเหมือนกันใช่ไหมคะ
อาใช่ค่ะเพราะอย่างเราจะเห็นเลยว่าตั้งแต่ลำต้นจนถึงใบเนาะจะมีความเขียวชอุ่มตลอดทั้งต้น
อืม ก็คือความสดชื่นรื่นรมย์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็แบบมีความโอนอ่อนพลิ้วไหวได้โดยที่แบบไม่ได้หักลงไปเลยสามารถเหมือนแบบอยู่ได้ในสภาพอากาศที่แม้ว่าจะแย่มากก็ตามแล้วไม่ถูกทำลายทิ้งนั่นเอง
ผิวไหวอา อืม อืม อันนั้นก็จะเปรียบเสมือนความที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะแล้วก็มีความดีงามอยู่ในตัวเองใช่อืม
ใช่ อืม
ต่อไปค่ะเป็นดอกไม้บ้างดอกบ๊วย
ดอก เออดอกบ๊วยเป็นยังไงกับการตีความของนักปราชญ์ชาวจีนที่เขาบอกว่าบ๊วยอะค่ะเป็นดอกไม้ที่สามารถเบ่งบานในช่วงที่หิมะตกได้
อืม อืมเพราะว่าปกติดอกไม้ทั่วไปเนี่ยจะแบบจะเหี่ยว
ใช่จะร่วงลงไปหมดแล้วแหละเออแต่บ๊วยอะจะเป็นดอกไม้ที่สามารถอยู่คงทนในหน้าหนาวได้ยิ่งหิมะตกเท่าไรดอกบ๊วยก็จะยิ่งสวย
ร่วงแล้ว ใช่หมายถึงความแข็งแรงค่ะอืม
ใช่ ค่ะ
เข้มแข็งแข็งแรงอืมไม้มงคลที่เกิดจากนักกวีเหรอคะนักประพันธ์ก็คือแบบเขาเรียกว่านิยายเหรอนักประพันธ์
อา ใช่เป็นแบบพวก บทกวีใช่แล้วเหมือนแบบมีการเปรียบเปรยต้นไม้ใดๆกับลักษณะความมงคลแบบไหนบ้าง
นักกลอนอะไรแบบนี้ค่ะ อืมก็พรรณนาเปรียบเทียบไปถ้าบทกวีคนไหนดังต้นไม้กระนั้นก็จะเป็นมงคลด้วยใช่ไหมคะ
อาก็จะมีความฮอตฮิตขึ้นมาอะไรอย่างงี้อย่างอันแรกนะคะดอกเบญจมาศหรือดอกฉุยฮัวเกิดจากนักกวีชาวจีนค่ะเผาหยวนหมิงได้เขียนกวีบทหนึ่งโดยการเปรียบดอกเบญจมาศเนี่ยค่ะว่าเป็นเหมือนนักปราชญ์ผู้มีจริยวัตรที่งดงามซึ่งได้รับแบบยกย่องว่าบทกวีอันเนี้ยเป็นบทกวีที่ไพเราะมาก
อืม ใช่ อืม อืม ชอบไพเราะแล้วก็งดงามมาก
อา ใช่ค่ะ
ส่วนอีกต้นหนึ่งคือต้นหลานฮวาใช่ไหมคะ
อืมต้นหลานฮวาเป็นต้นกล้วยไม้
อืมกวีท่านเดิมเลยค่ะเผาหยวนหมิงก็เปรียบไว้ว่าต้นหลานเหมือนกับวิญญูชน
อือฮึ อาลักษณะแบบไหน
อา มีความ มีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีความดีบริสุทธิ์ไม่โกงกิน
ไม่ทำร้ายใครค่ะจึงเป็นตัวแทนเหมือนของความซื่อสัตย์
อืม
แล้วก็แบบนิยมมอบให้กับแบบคนในวัยทำงาน
ถือว่าเป็นนักกวีที่มีผลเหมือนกันนะเพราะว่า
มีอิทธิพลอา
มีอิทธิพล ใช่ให้แบบเรื่องเล่ากลายเป็นแบบว่าการเปรียบเทียบเนี่ยกลายเป็นไม้มงคลที่คนชอบเลย
ใช่ถ้าอย่างสมัยนี้ยาย่าถ่ายรูปกับต้นไม้ต้นไม้ดังได้อย่างเผายนหมิงก็แค่เปรียบเปรย ก็ขายต้นไม้ได้แล้วนะเธอ
อืมละลายค่ะใช่
<laughs> จริงว่า
ต่อไปอะค่ะพวกที่จะเกิดจากความเชื่อที่ต่อๆกันมาค่ะพี่บุ๊ค
แบบว่าเขาเล่ากันมาว่าเขาบอกกันมาว่า
อืม ต้นนี้ขับไล่ผู้ผีปีศาจได้นะไล่ความอัปมงคลได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า มีไหนมีต้นอะไรบ้างที่ไล่ความอัปมงคลได้บ้างคะ
ต้นท้อค่ะ
ในสมัยโบราณเขาเชื่อว่าในช่วงปีใหม่อะค่ะมักจะเขียนคำมงคล
อืม
คำอวยพรติดไว้ตามหน้าบ้านต่างๆเนาะโดยป้ายที่เขาใช้อะค่ะจะเป็นป้ายที่ทำจากต้นท้อ
ต้นท้อ
เพราะเขาเชื่อกันว่าถ้าเกิดนำมาติดไว้แล้วภูตผีปีศาจจะไม่เข้ามารบกวน
อืม อืมแล้วก็ไล่ปีศาจได้อีกต้นหนึ่งคือต้นทับทิมค่ะคือเมล็ดข้างในที่มันแบบมีความแน่นอะไรเงี้ยเป็นความเชื่อว่าจะมีลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมือง
อืม อืม
และสีก็ยังสวยด้วยเป็นมงคลด้วย
ใช่แล้วตัวของทับทิมอ่ะจะแบบเหมือนมีอิทธิพลมากอยู่นะในแบบกลุ่มของคนแบบคนไทยเชื้อสายจีนที่เขาเชื่อว่าแบบทับทิมจะเป็นเหมือนพืชมงคลที่สามารถแบบปลูกควรที่จะปลูกไว้หน้าบ้านเพื่อไม่ให้แบบภูตผีปีศาจหรืออะไรร้ายๆเข้ามาทำร้ายได้อะไรเงี้ยหรือแบบ
ค่ะ อืม อ่า
ตามงานที่แบบคนไทยเชื้อสายจีนไปพวกงานศพ
จะเด็ดติดไว้อ่า
อาจจะเด็ดติดไว้หรือแบบแช่น้ำพรมเหมือนน้ำมนต์อะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะเหมือนแบบไม่ให้สิ่งที่แบบไม่ดีอ่ะตามเราเข้าไปในบ้านด้วย
อืม ค่ะอ่าใช่เอ้ยมีความเชื่อคล้ายๆกัน ต่อมาค่ะเป็นไม้มงคลที่แบบเกิดจากทางการแพทย์สมุนไพรจีนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขามีความเชื่อว่าเห็ดหลินจื้ออ่ะเรา
อืม โอ้โด่งดัง
ใช่เป็นสมุนไพรขึ้นชื่อว่าเหมือนแบบเป็นยอดของแบบยาสมุนไพร
อยู่ในทุกศาสตร์เลยอะ
เนาะ
<laughs> จริง
ใช่เขาก็เลยเหมือนเอาโอเคเรารู้อยู่แล้วว่าเห็ดหลินจือเหมือนแบบเป็นสมุนไพรที่แบบครอบจักรวาลสามารถจะทำให้คนสุขภาพดีขึ้นได้แข็งแรงขึ้นได้หายป่วยจากโรคต่างๆเนาะก็เลยมักจะมีเห็ดหลินจือค่ะอยู่ในภาพวาดต่างๆที่แบบมีความหมายมงคล
ๆค่ะ อืม อืม ใช่ อ๋อ
ซึ่งความหมายก็คืออายุมั่นขวัญยืน
มันขวัญยืนใช่ อ่าคือทั้งหมดของต้นไม้มงคลจีนที่เกิดจากความเชื่อเรื่องเล่าบทกวีอะไรต่างๆที่มาใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ไหนๆก็คือถ้าใครมีพื้นที่บ้านปลูกพร้อมแล้วมันสวยงามเข้ากันอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเจอเรื่องมาได้ใช่
ก็อาจจะเลือกมาได้หรือแบบด้วยความที่เราเป็นคนไทยเนาะเราอาจจะเอาไอ้ความเชื่อของคนไทยไอ้ต้นไม้นี้มาความหมายมงคลเป็นเศรษฐีมีเงินเลยอะเอามาร่วมปลูกด้วยกัน
อืม อืม นี้ อืม ใช่
ก็ได
เราอ้ยากเราขาดอะไรอยากส่งเสริมเรื่องไหนหรือแก้ฮวงจุ้ยอะไรก็
อืม
นำไม้มงคลอย่างนี้มาปลูกในบ้านดีกว่า
ใช่ค่ะเพิ่มความเป็นมงคลให้กับตัวเองด้วยการปลูกต้นไม้นะคะ
เพราะว่าถ้าอยากเฮง
ต้องปลูกต้นไม้มงคลนะคะจีนจะจบไปแล้วค่ะคิดถึงจีน
คิดถึงตงฮั้วเดลี่ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
มีกี่ลูก
สี่ปะ ห้าอ่ะเหรอห้ากุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
<laughs>